บทที่ 14 วิธีสร้างองค์กรการตลาดแบบเครือข่าย ให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ Business Training Sessions vs Weekly Opportunity Meetings การอบรมทางธุรกิจและการเปิดโอกาสทางธุรกิจประจำสัปดาห์ คนส่วนมากที่เข้ามาในธุรกิจเครือข่าย เริ่มต้นจากการเข้ามาในการประชุมเปิดโอกาสประจำสัปดาห์ และด้วยเหตุนี้คนส่วนมากจึงคิดว่าการเข้าประชุมประจำสัปดาห์ และการหาคนเข้ามาเพิ่มในการประชุมเปิดโอกาส เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของธุรกิจ หลังจากที่เขาเชิญเพื่อนๆของเขาคนแล้วคนเล่ามาสู่การประชุมเปิดโอกาส เขาก็เลิกชวน เพราะว่าเขาชวนมามากพอแล้ว เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ อยู่มาวันหนึ่งไม่มีใครมาเลย คุณจะเสียกำลังใจอย่างมากทีเดียว งานประชุมเปิดโอกาสโดยทั่วๆไป จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ห้องหนึ่งห้องที่มีเก้าอี้มากมายเรียงกัน และกระดานไว้บอร์ดหรือจอภาพอยู่ด้านหน้าเหมือนกับโรงหนัง ซึ่งมักเป็นห้องในบ้านของใครคนหนึ่งหรือห้องในโรงแรม และที่หน้าห้องมีคนใส่เสื้อสูทกำลังอธิบายเกี่ยวกับสินค้า ผลิตภัณฑ์ และแผนการตลาด ซึ่งใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ถ้าสมมุติมีคนมาเข้าร่วมประชุม 22 คน มักจะเป็นผู้จำหน่ายเสียเอง 19 คน และมีคนมาใหม่อยู่ 3 คน ท่านชวนคนใหม่แล้วเขาไม่มาใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร เป็นธรรมชาติครับ เป้าหมายในการบรรยายของวิทยากรนั้นอยู่ที่ผู้มาใหม่ เขากำลังพูดให้ผู้มาใหม่ฟัง แต่เขากำลังพูดให้คนเพียง 3 ใน 22 คนฟังเท่านั้น สำหรับผู้จำหน่ายหน้าเก่าที่มาฟังการบรรยายแบบเดิมครั้งแล้วครั้งเล่า มันจะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากทีเดียว สุดท้ายเราจะเรียกการประชุมแบบนี้ว่า การประชุมเพลิง หากคุณลองสังเกตพฤติกรรมของผู้ที่มาใหม่ ขณะที่ฟังบรรยาย คุณจะเห็นปฏิกิริยาตอบรับที่เป็นบวกนะครับ เขามีการพยักหน้าตาม มีสีหน้าที่บ่งบอกถึงความเข้าใจที่วิทยากรพูดเป็นอย่างดี แต่เมื่อการบรรยายจบลงแล้ว ท่านให้เขาสมัครสมาชิกและเริ่มต้น เหตุใดเขาจึงไม่มั่นใจและยังคงปฏิเสธ บางคนอาจบอกว่า ฉันขอกลับบ้านไปคิดดูก่อน เพื่อเลี่ยงการตอบว่า ไม่ ต่อหน้าคุณ สุดท้ายเขาก็ปฏิเสธอยู่ดี มันดูไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหมครับ เขาดูเหมือนชอบทุกอย่างที่เขาเห็นและได้ยิน แต่เขาก็ยังพูดว่า ไม่ เหตุผลที่เขาพูดว่า ไม่ นั้นง่ายนิดเดียวครับ เขามองไปยังผู้บรรยายเหมือนกับเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ และเขาคิดว่าถ้าเขาอยากสำเร็จเขาต้องขึ้นไปพูดในที่ประชุมแบบนี้ อาจไม่ใช่ทันทีทันใด แต่เขาต้องจัดการประชุมแบบนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนบางคนกลัวยิ่งกว่ากลัวตายเสียอีก เขากลัวที่จะต้องขึ้นไปพูดต่อหน้ากลุ่มคน ทำให้เขาปฏิเสธโอกาสที่คุณยื่นให้ เขาปฏิเสธโอกาสที่คุณแบ่งปันให้เท่านั้นนะครับ เขาไม่ได้ปฏิเสธคุณเป็นการส่วนตัว จงอย่าท้อถอย ลองสังเกตดูนะครับ หากวิทยากรพูดกลางที่ประชุมว่า เนื่องจากผมมีเวลาจำกัด ผมจะเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ เพียงคนเดียวเท่านั้น พูดอะไรก็ได้ที่อยากพูดสัก3 นาทีครับ ใครอยากพูดยกมือขึ้น จะมีกี่คนที่ยกมือกันครับ ไม่ถึง 5% ที่จะยกมือ และเมื่อวิทยากรบอกว่า ผมล้อเล่นครับ คนเหล่านั้นดูเหมือนจะโล่งอกขึ้นทันทีทันใด ผมรู้จักคนมากมายที่สามารถพูดได้น้ำไหลไฟดับภายในวงสนทนากับเพื่อนๆของเขา แต่กลับแทบเสียสติเมื่อต้องพูดหน้ากลุ่มคนแบบเป็นทางการ กลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่ ก็มิได้ทำให้ความประหม่าของคนเหล่านี้เปลี่ยนไปแต่อย่างใด แล้วในการสร้างองค์กรของคุณ คุณจะเลี่ยงปัญหานี้ได้อย่างไรครับ คุณจะทำให้การเปิดโอกาสทางธุรกิจเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นได้อย่างไร คุณทำได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าทำอย่างไร องค์กรคุณจะเติบโตได้รวดเร็วกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว คุณนัดพบกับผู้มุ่งหวังของคุณตัวต่อตัว หรือนัดเข้ามาในวงสนทนาอันร้อนฉ่า อ้างอิงไปถึงบทที่ 9 หรือ Napkin Presentations 8 คุณควรจะนัดเจอกันที่ร้านอาหารในขณะที่เขาไม่ยุ่งมาก บอกให้แขกของคุณนำเครื่องอัดเสียงมาด้วย เพื่อเขาจะได้นำไปฟังทวนอีกครั้ง หรือใช้เป็นอุปกรณ์ในการสปอนเซอร์เพื่อนของเขา จะดีมากทีเดียวครับ หากท่านได้ให้ผู้มุ่งหวังของท่านอ่านหนังสือชื่อ How to Build a Large Successful Multi-Level Marketing Organization ก่อนที่จะมาพบกับท่านได้ เพราะท่านจะประหยัดเวลาอันมีค่าได้เป็นอย่างมาก เพราะหากเขาทราบแล้วว่าเขาจะขับรถอย่างไร อ้างอิงถึงบทที่ 4 4 สิ่งที่จำเป็นต้องทำ ก่อนที่จะมาพบกับท่านการนำเสนอพาหนะ คือบริษัท สินค้า แผนการตลาด จะง่ายขึ้นมากครับ หลังจากท่านพูดคร่าวๆถึงแนวคิด ศักยภาพของธุรกิจเครือข่าย 4 สิ่งที่ต้องทำ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเขาไปว่าคุณจะใช้เวลา 20 นาที ในการนำเสนอบริษัท สินค้า และแผนรายได้ ในเมื่อคุณประกาศไปแล้วว่าจะใช้เวลาแค่ 20 นาที แปลว่า ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ที่ใครๆก็ได้สามารถเรียนรู้และนำเสนอภายใน 20 นาทีเช่นเดียวกับคุณ หากผู้จำหน่ายของคุณยังใหม่มาก และนำเสนอแบบคุณไม่ได้ เขาอาจใช้วิธีอัดเสียงแล้วไปเปิดให้เพื่อนๆของเขาฟังก็ได้ครับ ถ้าคุณต้องใช้เวลาถึงชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ในการนำเสนอแผนงานของคุณแล้วล่ะก็ คุณอาจมีปัญหาในการหาคนมาฟังคุณพูด แต่ถ้าคุณสามารถทำให้จบได้ใน 20 นาที คุณสามารถคุยภายในเวลาพักดื่มกาแฟ หรือสามารถคุยกับคนได้ถึง2คนภายในช่วงเวลาอาหารเที่ยง ผมอยากจะแบ่งเวลา 20 นาทีออกเป็นดังนี้ครับ 3 นาทีพูดถึงบริษัท 7 นาทีพูดถึงผลิตภัณฑ์และให้เขาได้ทดลองใช้ และ 10 นาทีพูดถึงแผนรายได้ หากแผนรายได้ส่วนไหนที่ละเอียด และซับซ้อนเกินไปก็ไม่ต้องพูดถึงในตอนนี้ก็ได้นะครับ คุณสามารถให้เขาสมัครและเริ่มต้นได้แล้ว อย่าลืมนะครับว่า เขาต้องให้คำมั่นว่าจะกลับไปโรงเรียนสัปดาห์ละ 5-10 ชั่วโมงเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจ คุณไม่จำเป็นต้องสอนทุกอย่างที่ต้องใช้เวลาในการเรียนถึง 6 เดือน ภายในการนำเสนอครั้งแรกของคุณ คำสองคำที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเครือข่ายคือ อุปถัมภ์ สปอนเซอร์ และ สอน teach และคำที่มีความสำคัญน้อยที่สุดคือ ขาย ซึ่งคำว่าขายนี้ควรถูกแทนที่ด้วยคำว่า แบ่งปัน มากกว่า คำที่มีความสำคัญรองลงมา3คำคือเปิดโอกาส มีส่วนร่วม และเลื่อนฐานะ เริ่มแรกเลยคือคุณต้องเปิดโอกาสธุรกิจของคุณให้กับผู้อื่น หลังจากนั้นก็ให้เขามีส่วนร่วม 5-10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นระยะเวลา 6 เดือน ทัศนคติที่ถูกต้องและแรงกระตุ้น เมื่อเขาเข้าใจแล้วว่าธุรกิจสามารถพาเขาไปถึงจุดไหนได้ จะทำให้เขาเกิดการเลื่อนฐานะขึ้นเอง ตอนแรกเขาอาจคาดหวังที่จะมีรายได้เพิ่มอีกเดือนละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แต่เมื่อผ่านไปสัก 6 เดือนเขาอาจคิดสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนจากธุรกิจเลยก็เป็นได้ ก่อนที่คุณจะเริ่มการบรรยาย 20 นาที บอกกับผู้มุ่งหวังของคุณไปว่า มีคำถามอะไรให้จดไว้ก่อนและคุณจะตอบตอนท้าย บอกกับเขาไปว่าถ้าคุณต้องตอบคำถามระหว่างการอธิบาย คุณจะไม่สามารถทำให้จบภายใน 20 นาทีได้ อย่าลืมอัดเสียงของคุณไว้ให้กับผู้มุ่งหวังเอากลับไปที่บ้านด้วยจะดีมาก การที่คุณอัดเสียงของคุณไว้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณต้องทำให้การบรรยายของคุณมีลำดับขั้นตอน และไม่ถูกขัดจังหวะ ถ้าคุณตอบแม้แต่หนึ่งคำถามมันจะเหมือนกับการจับปูใส่กระด้งเลยครับ คุณจะไม่สามารถรักษาความต่อเนื่องของการบรรยายของคุณได้ ถ้าผู้มุ่งหวังของคุณแสดงความลังเลว่าจะร่วมทำธุรกิจด้วยดีหรือไม่ ให้บอกกับเขาไปอย่างนี้ครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมหรือไม่ ทำไมคุณไม่ลองมาดูการฝึกอบรมประจำสัปดาห์ก่อน คุณจะได้เห็นว่าเราฝึกคนของเราอย่างไร วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมประจำสัปดาห์คือ สอนผู้จำหน่ายของคุณให้สามารถนั่งคุย จิบกาแฟกับผู้มุ่งหวังของเขาและพูดถึงเรื่องบริษัท สินค้า และแผนรายได้ ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที จำได้ไหมครับ ซึ่งการสอนแต่ละครั้งไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมง ไม่เหมือนกับการเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ ในการอบรมประจำสัปดาห์คุณตั้งใจจะพูดกับผู้จำหน่ายของคุณ แต่การเปิดโอกาสทางธุรกิจคุณตั้งใจจะพูดกับผู้มุ่งหวังเป็นหลักใช่ไหมครับ อย่าสับสนนะครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ถ้าคุณแอบฟังการสนทนาของใครสักคน คุณจะตั้งใจฟังมากกว่าที่คนคนนั้นพูดให้คุณฟังโดยตรงใช่ไหมครับ ในขณะที่คุณกำลังอบรมผู้จำหน่ายของคุณถึงเรื่องบริษัท สินค้า แผนรายได้ คุณกำลังอบรมแขกของคุณไปด้วยในตัว จำผู้จำหน่าย 19 คนในโรงหนังได้ไหมครับ ผลลัพธ์ของการสอนในลักษณะนี้คุณจะมีผู้จำหน่าย 19 คน ที่มีความพร้อมในการนำเสนอบริษัท สินค้า และแผนรายได้ ได้เป็นอย่างดี และแขก3คนที่เขามาร่วมเพราะเขาต้องการรู้ว่า ถ้าเขาจะทำธุรกิจแล้ว เขาจะต้องทำอะไรบ้าง คุณจะให้คนเป็นผู้สอนให้กับคนทั้งเมืองก็ยังได้ ดังนั้นเขาจะไม่เห็นภาพที่ว่า เขาต้องไปจัดการประชุมแบบในโรงหนังเขาถึงประสบความสำเร็จ ผมอยากให้คุณจัดการประชุมประจำสัปดาห์อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งครับ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ยังจำ Napkin Presentations 8 ได้ไหมครับ คุณจำเป็นต้องรักษาท่อนฟืนให้อยู่ด้วยตลอดเพื่อรักษาพลังงาน ผู้จำหน่ายของคุณจะได้มีพลังและความมั่นใจตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ออกไปนำเสนอธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับการจัดห้องประชุมหรอกนะครับ ร้านอาหารจำนวนมากทีเดียวที่มีพื้นที่กว้างๆด้านหลังให้คุณไปใช้ได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม คุณอาจไปบอกกับผู้จัดการร้านก็ได้ว่าพวกคุณจะมารวมตัวกันแบบนี้ทุกอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาและคุณจะออกจากร้านภายใน 9 นาฬิกา 30 นาที ถ้าใครต้องการทานอาหารก็ประมาณ 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกา เพื่อทานให้เสร็จก่อนที่การประชุมจะเริ่ม ผู้ที่ไม่ต้องการทานอาหารก็ให้มาประมาณ 7 นาฬิกา 45 นาที เห็นไหมครับ ถ้าคุณจัดประชุมแบบนี้ คุณไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยยกเว้นค่าอาหารและค่าทิป และเราพบว่าการพบปะกันแบบนี้จะมีความเป็นกันเองมาก และผู้จำหน่ายของคุณจะรู้สึกสบายใจที่จะพาแขกของเขามาด้วย คุณอาจเสนอตัวออกค่าอาหารหรือกาแฟให้กับแขกของคุณก็ได้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเซ็นใบสมัครแล้ว เขาก็ต้องจ่ายด้วยตัวของเขาเอง คุณสามารถเชิญเขามาร่วมการอบรมประจำสัปดาห์แม้ว่า เขาจะยังไม่ได้รับฟังการนำเสนอ 20 นาที สินค้า บริษัท แผนรายได้ เพราะพวกเขาจะเห็นคุณสอนผู้จำหน่ายถึงวิธีในการนำเสนอมัน แต่คุณต้องบอกเขาด้วยว่าเขากำลังจะมาดูการอบรมประจำสัปดาห์ มิใช่การเปิดโอกาสทางธุรกิจ แต่เขาจะเห็นโอกาสทางธุรกิจเองในขณะที่เขาอยู่ระหว่างการอบรม